เร่งอีกเร่งอีกเห็นแล้ว ทำเห็นแล้ว ทำกระดิกกระดิก ได้ยินเสียงไหมครับ จึ๊ดจึ๊ด นะ สุดยอดสุดยอดเลย ต่อครบหมด นะครับ ต่อหมด สวิตช์ที่มีมา จับชนหมดรอบเลิกปรับได้หมดครับ จะให้รอบขึ้นได้ปรับได้หมด ตอนนี้ก็ปรับได้ นะได้ยินฮะรอบขึ้นเลยนะ เดี๋ยวดูนะครับ ลองปรับให้ดูนะครับ นะฮะ นะครับปรับได้ด้วย นะครับ กดลง เอาเท่าไหร่ปรับได้ครับ นะครับต่อครบหมด จับชนรถตัวนี้หมด นะครับ ไป DVD DBF ต่อหมด